ทองมณีนอนเปค่ะบ้านเราก็มีเปแล้วนะคะ แม่ทำเปให้เหมือนกันค่ะ เห็นบ้านแม่เกียงมีเปให้ลูกๆนะคะแม่กิ่งก็ไม่รีรอค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีตะกร้าเปอยู่แล้วค่ะเรามีตะกร้าเปอยู่แล้วเนาะ พอดีมีตะกร้าเปอยู่สามอันคุณเอกสิทธิ์เคยซื้อมาไว้ให้ตั้งนานแล้วค่ะ ตั้งแต่ที่แม่กิ่งเริ่มเลี้ยงแมวใหม่ๆคุณเอกสิทธิ์ซื้อตะกร้าเปมาให้ แล้วพอเอาให้ลูกๆในบ้านนั่งนอนกันเขาก็ฉี่ใส่ก็เลยเก็บค่ะเก็บไว้ ล้างแล้วก็เก็บพอตอนนี้เห็นบ้านแม่เกียงมีเป เราก็เลยได้ไอเดียจากเขามาด้วยค่ะได้ไอเดียจากเขามาด้วยก็เลยเนี่ยค่ะมาทำเปให้กับลูกๆเหมือนกัน ทองมณีของเรานะคะชอบมากมายเลยดูนะคะ สาวน้อยของเรา มีทำมีทำทั้งสูงทั้งต่ำนะคะมีทำทั้งสูงทั้งต่ำให้เขานั่งนอนกันเนาะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะว่าทะเลาะอะไรกัน ไหนเกเรอะไรกันลูก ฮะ ใครเข้ามาอ๋อทองพูนกลัวเหรอลูก ลองเอาทองพูนออกมาเที่ยวข้างข้างหลังดูนะคะ ทองพูนออกมาเที่ยวข้างหลังเอออย่าขู่พี่ทิวนะลูกอย่าขู่พี่ทิวแล้วกลุ่มนี้ล่ะลูก ฮะ แต่ละคนแต่ละคนนะคะ ว่าไง ฮะ เด็กหลังบ้านของเรานะคะเด็กหลังบ้านของเรา ตอนนี้เป็นมีความสุขกันมากมายเลยนะคะตอนนี้คือยังไม่ออกนะคะยังไม่ออกไปโซนข้างหลังเนาะ อยู่ในบ้านกันก่อนค่ะกลุ่มนี้ ปลาทองพูนออกไหมไม่ให้ออกลูกไม่ให้ออก อ๋ออันนี้มองแม่ก็จำรูปผิดทองพูนกับมองคล้ายๆกันเลยนะคะเพราะว่ามีคาดขาวเหมือนกัน อ่ะสองพี่น้องอยู่เป ทองพูนกับทองทวีนะคะ อุ้มมานอนเปดู ให้เขาสัมผัสเปดูนะคะเมื่อกี้อยู่ตรงโซนครัวข้างใน หึมหำหึมหำนะคะ ดีไหมสนุกวิ่งล่ะเราสองคนสามคนพี่น้องเราเนี่ยฮะ สามคนพี่น้องกลุ่มนี้จะแบบว่าชอบวิ่งนะคะดูท่าทางให้มาอยู่โซนนี้น่าจะน่าจะชอบอยู่นะคะ ยังตื่นเต้นอยู่นะคะไม่ยอมลงจากเปเลยนะคะ <laughs> โอ้เนี่ย เห็นไหมช่างเนี่ยเวลาที่เขาดีดขึ้นลงกันอย่างเงี้ยมันไม่โอเค ถึงต้องทำต่ำอันนี้ให้เห็นเห็นจะจะเลยนะคะพอดีแม่กิ่งกับช่างจะกำลังเถียงกันอยู่ว่า จะเอาสูงเอาต่ำดีแม่กิ่งอยากให้เอาต่ำแบบนี้ค่ะช่างก็อยากให้เอาสูงแบบนี้เพราะว่าแม่กิ่งเห็นแล้วว่าเวลาที่เขาโดดกันอะกระโดดลงกันอะ มันจะดีดแบบนี้ค่ะสู้เอาต่ำดีกว่าเนาะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้พอดีเห็นจะจะลูกกระโดดลงมาก็เลยมีมติกันแล้วค่ะ ว่าจะเอาต่ำละ อันนี้ช่างกำลังแก้ไขเปให้ใหม่นะคะ กำลังแก้ไขเปให้ใหม่ค่ะ ซับนอนสบายไหมลูก ทองซับประเดิมเลยนะคะทองซับประเดิมเลย นอนเปสบายเลยครับ ส่วนทองมณีนอนคุมงานนะคะทองมณีนอนคุมงาน คนสวยของเรา ก็สรุปก็สรุปเอ่อเป็นว่าเราเอาแบบแบบเตี้ยแบบนี้หมดเลยนะคะทำเตี้ยแบบนี้หมดเลยเนาะ เนี่ยค่ะ เขาจะได้ก้าวขึ้นได้ง่ายๆไม่เสี่ยงตกด้วยค่ะไม่เสี่ยงตกด้วย แต่ตอนนี้ทองซับยึดครองอยู่อันนึงนะคะ ลาเต้ไปนอนไหมลูกฮะ ลาเต้มาเมียงมองนะคะมาเมียงมอง สรุปเปบ้านเราจัดแบบนี้นะคะ มีเอาสูงหนึ่งแล้วก็เอาต่ำสองนะคะ ก็หวังว่าลูกๆคงจะชอบค่ะคิดว่าลูกๆน่าจะชอบกัน ทองมณีนอนคุมงานคนเดียวนะคะทองมณีนอนคุมงาน แล้วก็มีพี่ซับอยู่ใกล้ๆ
อ้าวสีทองออกมา
สรุปเปบ้านเราลงตัวที่แบบนี้นะคะ เปบ้านเราลงตัวที่ที่ผูกแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นเป็นเปแม่กิ่งผูกแค่สามอันนะคะพอดีมีเปอยู่สามอันเนาะ จากตอนแรกก็เถียงกันนะคะเถียงกันว่าจะเอาแบบไหนสูงต่ำก็สุดท้ายก็มาลงตัวที่แบบนี้ค่ะอันนั้นก็ให้เป็นอันสูงไปแล้วก็ให้เขาขึ้นยืนตรงนั้นได้ เนี่ยค่ะคิดว่าแบบนี้ก็น่าจะลงตัว แสงสว่างมีเข้ามานะคะแสงสว่างเข้ามาได้นะเพราะว่าข้างบนแม่กิ่งใส่เป็นแผ่นใสตรงกลางเนาะ แล้วก็จะส่องลงมาเนี่ยค่ะส่องลงมาลอดช่อง ลอดช่องเนี่ยค่ะ ก็จะไม่มืดมากนะคะก็จะมีอยู่ตรงแค่โซนนี้ค่ะมีแค่โซนนี้ที่มืดอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวค่อยติดไฟเอาค่ะเดี๋ยวค่อยติดไฟเอา เดี๋ยวค่อยให้ช่างมาติดไฟค่ะ ก็เลยให้พ่อพ่อแม่ได้เห็นบรรยากาศ บรรยากาศของบ้านหลังน้อยของลูกๆโซนโซนด้านหลังนะคะหลุย นอนเปไหมลูกหลุยนอนเปไหมหลุยอยากสำรวจครับหลุยกับพี่ทองเอกนะคะ ตอนแรกก็มีหลายคนเข้ามานะคะหลายคนเข้ามาแล้วก็นั่งสำรวจอ่ะพี่ทองซับไม่นอนแล้วเหรอลูกฮะ ทองซับไม่นอนเปแล้ว ให้กินขนมนะคะพอดีแม่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วให้กินขนม <laughs> กลุ่มนี้นั่งเนาะนั่งสลอนอะไรกันนะลูกดูนะคะพากันนั่งเรียงตัวที่บันไดกันเป็นแถวเลย ตกใจตื่นเต้นตกใจกันฮะ แม่สายลุง แม่สายลุงนะคะลงมาข้างล่างนะคะวันนี้ ลงมานอนเล่นข้างล่างนะคะสำหรับแม่สายลุงนานๆทีเขาจะออกมาเดินเล่นสักทีหนึ่งนะคะ ปกติเขาจะอยู่แต่ข้างบนค่ะ แต่ช่วงนี้อากาศร้อนนะลูกนะอากาศร้อนมาอยู่ข้างล่างดีกว่านะ ข้างล่างบ้านเราเย็นสบายนะลูก เออเดี๋ยวแม่เปิดพัดลมไอเย็นให้ เดี๋ยวเปิดพัดลมให้นะลูกนะ สายฟ้า สายฟ้าทำอะไรลูก ฮะ สายฟ้านะคะ เอาว่าไงลูกน้ำชัยว่าไง ฮะ น้ำชัยครับมืออ้อนแม่อย่างเดียวเลยเราเนี่ย นั่งอ้อนแม่นะคะน้ำชัย ครับครับ เออ